พี่โอครับวันนี้ได้แบบเลิกดีเลยครับเปิดสตูดิโอยิ่งใหญ่เลยสำหรับถ่าย
ครับ
วีให้น้องทั้งสามคนครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ วันนี้เป็นวันดีเดย์
ครับ
เด็กๆบาสคิมอนคอปเตอร์ถ่าย MV ใหม่ซึ่งหลายๆคนรอคอย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะก็ห่างหายกันพอสมควร แล้วก็เด็กๆก็กลับมารวมตัว จะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษอีกเยอะเลยนะฮะแต่เพลงนี้บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากๆเพราะว่าเด็กๆทุกคนมีส่วนร่วมในการทำเพลงด้วยนะครับฝากด้วยนะครับกับ MV ใหม่เพลงใหม่ของบาสคิมมอนคอปเตอร์อยากจะบอกอะไรไหมลูก
ครับก็จริงๆแล้วก็คือถือว่าเป็น unit ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับผมเรื่องชื่อวงอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เดี๋ยวรอพี่ๆทุกคนอัปเดตในอนาคตวันที่เราทำการดีเดย์เปิดตัวกันว่าจะเป็นชื่อวง unit ใหม่เลยไหมหรือว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอพี่ๆติดตามกันส่วนเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่ามีเขาเหงาได้ไงครับชื่อภาษาอังกฤษคือ Why Lonely นะครับผมก็เป็นเพลงคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับว่าเราแอบชอบคนคนหนึ่งแต่ว่าคนคนนี้เองเนี่ยก็เป็นคนที่ so hot เหลือเกิน
อืม
แล้วเขาก็เหมือนจะมีคนที่เขารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่เราเองก็ได้หลงเสน่ห์นั้นไปกับเขาด้วยเหมือนกัน เป็น feel นั้นครับ คืออย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของ BKC เนี่ยมันโตขึ้นและอย่างจาก เอส บี ไฟว์ สมัยก่อนที่เราจะพูดถึงแบบว่าความสามัคคีความแบบเป็นกรุ๊ปแต่ว่าคราวนี้เราจะเริ่มพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างแล้วครับ
แล้วเพลงนี้ได้ใครเป็นคนแต่งเมโลดี้ไหม
ก็เป็นพี่ข้าวกับพี่ไฮายครับ พี่ไฮายก็คือวง Paper Plane นะครับ
เห็นบอกว่าช่วยมีส่วนช่วยทุกคนยากไหมคะ แต่ละคนที่มีหลาย ๆ ความคิดมารวมกัน
ก็จริง ๆ แล้วเราเคยทำงานกับพี่ไฮอยู่แล้วครับผมแล้วก็จริงๆ พวกเราก็ทำงานกันมานานแล้วก็ไม่ไม่ได้ยากมากกับการที่เราทำงานด้วยกัน เพราะว่าเรารู้ใจกันมองตาก็รู้ใจแล้วจริงๆแล้ว
ใช่
เอ วี ไฟว์
คือจริงๆแล้วความชอบของเราทั้งสามคนอ่ะจะแตกต่างกัน
ครับ
แต่พอเราเอาตรงกลางมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นเพลงนี้ ซึ่ง
ครับ
มันลงตัวมากๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นพวกเราอยู่ในนั้นครับ
ใช่ครับ มันก็เลยได้เป็น keyword ขึ้นมาว่าเป็นคำว่ามีเขาเหงาได้ไง พอเราเริ่มประชุมเริ่มคุยกัน เราได้ keyword นี้มา เราก็เลยเริ่มต้นที่ว่ามาวางคอนเซปต์ด้วยกันว่า สาม คนเนี่ยเราอยากจะนำเสนออะไรมากที่สุดที่มันจะเป็นพวกเราจริง
อืม
ๆ มากกว่าที่พวกเราจะแบบว่านำเสนอตามกระแสไปโดยที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นตัวของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่โอ๋เหรอคะพอได้สามคนมาได้ลองเพลงรวมกันแฟนๆก็เหมือนแบบว่าตั้งตารอ
ครับ ใช่ หลายๆคนถามมาตลอดว่าจะมีเพลงใหม่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ BKC จะมีผลงานอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ บอกได้เลยจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยซุ่มซ้อมกันทำมาไม่แค่มีเพลงนี้เพลงเดียวนะ มีอีกหลายเพลง แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายเนาะ ก็เราก็เลยเริ่มคิดว่าเราก็จะมีของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เป็นของขวัญให้กับทุกๆคนด้วย แล้วก็เพลงนี้จะบอกว่าเป็นการเริ่มต้นของ สาม คนที่เขาทำงานกันแบบจริงจัง เขาทำงานกันแบบนำสิ่งที่เขาชอบนำสิ่งที่เขารักนำสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมารวมกันในเพลงนี้ จะบอกว่ากระบวนการตั้งแต่แรกเริ่มต้นเลยเนี่ยสามคนนี้เป็นคนทำเองทั้งหมด แม้แต่การคิดคอนเซ็ปต์ MV การเลือกนางเอก
อืม
รวมไปถึงทั้งเอ่อการทำเพลงดังนั้นน่ะถึงบอกว่านี่คือเพลงที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงของพวกเขาจริงๆ แล้วก็จะมีการเปิดตัวแน่นอนในเดือนปลายเดือนมกราคม นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า D-Day วันนั้นจะเป็น D-Day ของการเปิดตัว เอ็ม วี สี่ เอ็ม วี ด้วยกัน ก็จะมีของรุ่นพี่ก็คือ บาสคิมอนคอปเตอร์ นะครับ มี เอ็ม วี ของ Element เอ็ม วี ของ Cosmos แล้วก็ Special เอ็ม วี จากมังกรกินใหญ่ ซึ่งจะเป็น D-Day เปิด สี่ เอ็ม วี พร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งฝากติดตามด้วยกันละกันในปลายเดือนมกราคมนี้ครับ
แสดงว่าเราจะได้เห็นโปรเจกต์ของ Star Hunter หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตแน่นยาวเนี่ย
ใช่ครับ
ปีหน้า
เอ่อจะบอกว่าตั้งแต่ปี หกหก นี้คุณจะเห็นความแปลกใหม่ แล้วก็ของขวัญใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นด้วยการเปิดตัว เอ็ม วี ซีรีส์วายยังคงทำเป็นปกติ ปีหน้ามี สามสี่ เรื่อง จริงๆ ซีรีส์วายคู่หลายๆคนถามว่าหายไปไหน คิมมอนคอปเตอร์ก็ยังถ่ายอยู่ รอ on air พี่บาสเองก็รอเตรียมถ่ายในต้นปีหน้า รวมถึงทั้งแต่ละคนก็จะมีหนังมีซีรีส์เดี่ยวด้วย นอกจากนั้นแล้วยังไม่พอนะฮะแต่ละคนก็จะมีผลงานใดๆของตัวเองไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วย หรือว่าจะเป็นในส่วนของพรีเซนเตอร์ใดๆที่กำลังติดตามมาฝากติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ปีหน้า Star Hunter Entertainment ของเราจะ มีซีรีส์วายเพราะเราเกิดมาจากซีรีส์วายเนาะประมาณ สามถึงสี่ เรื่อง นอกจากจะเรื่องที่เป็นวายของชายชายแล้ว จะมีวายใหม่ที่เป็นยูริที่เป็นรุ่นน้องคอสมอสมาเล่นอีกหนึ่งเรื่องด้วย ดังนั้นฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ปีหน้า Star Hunter Entertainment ก็ยังหวังว่าเราเองเป็น Entertainment ที่สร้างความสุขให้กับหลาย ๆ คน ปีหน้าเราจะมีของขวัญมอบให้เยอะโดยเฉพาะ เอ็ม วี ของ บาสคิมอนคอปเตอร์นี่ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนน้อง ๆ คนไหนที่แบบอยากจะเกิดเหมือนรุ่นพี่ อยากเป็นดาวดวงใหม่วันที่ สี่ ธันวาคมนี้ เรามีการ casting นักแสดงใหม่ที่เป็นซีรีส์วายชายล้วนนะฮะ ที่ เอ็ม บี เค Center ชั้น สาม โซน D เอ่อจะมี วายเรื่องใหม่ขึ้นประมาณ สาม เรื่องสำหรับปีหน้าด้วย ใครที่สนใจอยากจะเป็นดาวดวงใหม่เหมือนรุ่นพี่ใน Star Hunter Entertainment ไปกันได้ติดตามทุกช่องทางของ Star Hunter Entertainment นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากให้น้องๆฝาก เอ็ม วี ของตัวเองมากกว่านะครับผม
เริ่มต้นที่
ก็ฝากเอ่อผลงานเพลงใหม่ของพวกเราทั้ง สาม คนด้วยนะครับ กับมีเขาเหงาได้ไงครับผมก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำแล้วก็หวังว่าพอฟังแล้วเนี่ยก็คงทุกคนคงจะชอบนะครับผมเราตั้งใจกันทำงานกันหนักมากเลยครับฝากเพลงนี้ไว้ด้วยครับมีเขาเหงาได้ไงครับ
ครับฝากด้วยนะค้รับ
เย ฝากด้วยครับ
แล้วก็ที่สำคัญฝากผลงานของ Star Hunter Entertainment แล้วก็ฝากผลงานของลูกๆ ซึ่งปีหน้ามีกันแน่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาสคิมมอนคอปเตอร์ทั้งซีรีส์ทั้งเพลงใหม่ แล้วก็ผลงานใหม่ๆ ของพวกเขาทั้ง สาม คนบาสคิมมอนคอปเตอร์ by Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะคร
ครัับขอบคุณ
บ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาวินเสิร์ตถ่ายรูป